สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา อี พี หกสิบสี่ ครับ อี พี นี้ครับมีคนถามมาว่า เขาสงสัยเกี่ยวกับราคาหุ้นที่มันปิดกระโดดนะครับ ก็คือเขาเคยเห็นราคาหุ้นที่ทั้งปิดกระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับ แต่ว่าสงสัยเป็นพิเศษในการปิดกระโดดลงนะครับ ก็คือเขาถามว่า เขาเห็นหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ในแดนบวกมาทั้งวันนะครับ แล้วพอตลาดจะปิดนะครับ ปรากฏว่าราคา เอ ที ซี เนี่ยมันโดดลงเฉยเลยนะครับเขาก็เลยสงสัยว่าแล้วทำไมคนที่ขายตอนนะครับที่กระดับเอ่อราคามันกระโดดลงเนี่ยนะครับเขาไม่ไปขายตอนที่ตลาดมันเปิดอยู่ ก็คือขายตอนเขียวๆอ่ะทำไมไม่ขายมาขายทำไมตอนปิดนะครับ ทีนี้คำถามเนี่ยนะครับผมจะเอามาขยายต่อก็คือจะมาอธิบายว่าเฮ้ยราคาหุ้นเนี่ยนะครับที่มันกระโดดขึ้นกระโดดลงเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็มาคุยกันอย่างนี้ครับ ไอการที่มันโดดขึ้นโดดลงเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันมีได้หลายสาเหตุนะนะครับการที่ราคาที่หุ้นจะกระโดดขึ้นหรือกระโดดลงเนี่ยนะครับในราคาปิดมันมีได้หลายสาเหตุมาก แต่ว่าผมเอาเฉพาะสาเหตุที่ผมเข้าใจแล้วก็เคยเห็นนะกันนะครับอาจจะมีบางสาเหตุที่แบบเฮ้ยมันอาจจะเกิดเพราะเหตุนี้แต่ว่าผมไม่เคยเห็นนะครับหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอันนั้นก็คือไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> แต่ว่าไอ้เฉพาะที่เอานะครับที่เคยเห็นมานะครับที่รู้สาเหตุก็จะมาคุยกันในวันนี้นะครับสาเหตุที่หนึ่งครับที่ราคาหุ้น มันกระโดดลงนะครับ เหตุผลแรกก็คือบางคนนะครับเป็นสาย day trade ที่ใช้พอร์ตหุ้นที่เป็นพอร์ต cash ก็คือเป็นพอร์ตแบบ T บวกสองอ่ะก็คือซื้อวันนี้แต่ว่าจ่ายอีกสองวันข้างหน้านะครับทีนี้เวลาเขาซื้อครับบางคนอ่ะก็คือซื้อแต่ไม่ได้อยากจะซื้อแล้วถือข้ามวันเพราะมันต้องจ่ายเงินจริงก็คือบางคนไม่มีเงินสดพูดง่ายๆนะครับกะแบบคล้ายๆอารมณ์แบบจับเสือมือเปล่านิดนึงก็คือใช้เครดิตที่ได้มานะครับในการเทรดในแต่ละวันแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือต้องขายให้จบตอนสิ้นวันจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเต็มนะครับบางคนบอกว่าอย่างเช่นสมมติว่าซื้อสองล้าน นะครับแล้วขายสองล้านหนึ่ง แปลว่าอีกสองวันข้างหน้าก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์แถมได้เงินด้วยนะครับก็คือกำไรถูกไหมนะครับหรือสมมติซื้อสองล้านจำเป็นจะต้องขายขาดทุนล้านเก้านะครับก็ขายไปนะครับก็คือถ้าเขาซื้อสองล้านแล้วภายในวันนั้นขายล้านเก้าแปลว่าอีกสองวันข้างหน้าก็จ่ายเงินหนึ่งแสน นึกออกไหมก็คือพูดง่ายว่าเงินที่เขาจะต้องจ่ายอ่ะนะครับมันไม่ต้องจ่ายเต็มวงเงินไงเพราะว่า ความเป็นจริงอ่ะนะครับก็คือเกิดการซื้อขายพอหักลบแล้วเนี่ยนะครับเงินที่เขามันส่วนต่างตัวนั้นคือเขาต้องจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายสองล้านนะเพราะฉะนั้นจะมีบางคนนะครับที่พอสิ้นวันเหมือนโดนบังคับว่าต้องขาย นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีเงินสดเยอะขนาดนั้นนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าหุ้นบางตัวนะครับในตอนตลาดปิดอ่ะมันมีการโดดลง นะครับเพราะว่ามันมีนะครับบางคนที่โดนแบบจำเป็นต้องขายนั่นเองบางคนบอกเฮ้ยแต่ว่าคนคนเดียวมันจะทำให้โดดลงได้เหรอถ้าเป็นหุ้นใหญ่จะไม่ค่อยเจอเคสแบบนี้นะครับแต่ว่าจะไปเกิดกับพวกหุ้นเล็กนะครับ bid offer ต่ำๆโดยเฉพาะแบบพวก warrant อะไรเงี้ยนะครับที่แบบใช้เงินแค่แบบล้านสองล้านก็สามารถยกหลายๆช่องได้แล้วหรือว่ามันจะลงมาหลายๆช่องได้แล้วนะครับไอ้ลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นบ่อยนะครับนี่คือกรณีแรกที่ผมเคยเจอนะครับกรณีสองนะครับก็คือเป็นกรณีที่นะครับ บางคนอ่ะดูสัญญาณซื้อขายตอนสิ้นวันก็คือในระหว่างวันอ่ะนะครับเขาไม่ได้ดู time frame เล็กเขาดู time frame day นะครับบางคน time frame day สมมติมันเบรกตอนกลางวันซื้อเลยอย่างผมเนี่ยเกิดสัญญาณซื้อตอนไหนผมซื้อตอนนั้นนะครับแต่บางคนเนี่ยรอสัญญาณ confirm คือสิ้นวันก่อนถ้าสิ้นวันมันยืนนะครับเขาค่อยซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะซื้อแพงหน่อยแต่ว่าแบบ confirm ว่าเฮ้ยมันเบรกจริงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแบบนี้ก็แปลว่า เขาจะรอซื้อตอนราคา time frame day เลยนะครับหรือบางคนเวลา stop loss ก็คือรอให้มันเกิดสัญญาณว่าเฮ้ยมันหลุดแนวเนี้ยแล้วว่าสมมติมันหลุดตั้งแต่เช้าหรือกลางวันเขาไม่ได้ขายครับมารอ confirm ว่ามันหลุดจริงๆคือตอนเย็นซึ่งวิธีนี้บางทีนะครับมันก็ confirm ดีอะว่าหลุดจริงแต่ว่าวิธีนี้มีข้อเสียคือถ้ามันหลุดแล้วมันเป็นแดงยาวเลยอะตอนที่เขาขายตอนเย็นอะนะครับมันเป็นการขายที่ราคาค่อนข้างต่ำคือขาดทุนเยอะนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปสั้นนะครับเอ่อชวนมาเกาเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วว่านะครับเราควรจะขายเลยหรือว่ารอให้มันสิ้นวันดีนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับหลุดตอนไหนผมขายตอนนั้นถ้ามันกลับมาสวยค่อยกลับไปซื้อใหม่นะครับทีนี้ประเด็นก็คือคนที่มีนะครับการซื้อขายตอนสิ้นวันนะครับมันก็จะทำให้ราคาเนี่ยมันสามารถเปิดโดดขึ้นหรือเปิดนะครับโทษครับปิดโดดขึ้นหรือปิดโดดลงได้เพราะว่าจะมีคนกลุ่มนี้แหละครับก็คือรอให้เกิดสัญญาณ confirm ตอนสิ้นวันแล้วค่อยซื้อหรือขายซึ่งถ้าเกิด volume เขาเยอะพอครับเวลาเขามาซื้อตอนเย็นมันก็อาจจะทำให้เปิดโดดเอ่อปิดโดดขึ้นได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเขา volume เยอะพอแล้วเขาขายมันก็จะทำให้ปิดโดดลงได้เช่นกันนะครับนี่คือเหตุผลที่สองที่ผมเคยเจอนะครับ ข้อสามครับก็คือว่าถ้าเป็นการโดดขึ้นโดดลงจาก Market Maker หรือเรียกสั้นๆว่าเจ้า <laughs> เจ้านะครับก็คือถ้าเกิดว่านะครับการโดดขึ้นโดดลงของนะครับราคามันเกิดขึ้นจากเจ้าเนี่ยก็คือบางทีเอาตรงๆครับบางทีอ่ะเขาทำให้มันโดดขึ้นเพื่อล่อเม่าให้เข้ามาซื้อ หรือปิดกดลงเพื่อจะทำให้คนที่ไล่ซื้อไปช่วงเย็นๆบ่ายๆออกก่อนนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นค่อยเล่นต่ออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าปิดกดลงมันจะต้องเล่นต่อทุกวันทุกตัวนะนะครับหรือปิดโดดขึ้นจะต้องทุบทิ้งทุกตัวนี่ไม่เกี่ยวนะแต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์หนึ่งของเจ้าครับในการที่จะทำให้กราฟเนี่ยนะครับมันเกิดสัญญาณซื้อหรือขายนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจะล่อเม่าหรือไล่เม่าอ่ะเขาทำให้มันเกิดการโดดขึ้นโดดลงนะในในราคาปิดได้นะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ย เอ่อเราต้องดูเป็นตัวตัวแล้วก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันปิดโดดอย่างนี้เราจะทำยังไงปิดกดลงจะทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับกลยุทธ์ไม่เหมือนกันแต่ให้รู้ว่ามันมีเจ้าที่ทำแบบนี้จริงๆนะครับนี่คือเหตุผลที่สามนะครับแล้วก็เหตุผลที่สี่ครับถ้าเป็นหุ้นใหญ่นะครับพวกหุ้นที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ยนะครับถ้ามันปิดโดดขึ้นเยอะๆหรือว่าปิดโดดลงเยอะๆนะครับส่วนใหญ่เวลามันปิดโดดขึ้นหรือโดดลงเนี่ยนะครับมันมักจะมี volume เยอะมากคิดเป็นเงินแบบหลายพันล้านหรือเป็นหมื่นล้านก็เคยนะครับไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากนะครับมันเกิดการ rebalance นะครับปรับพอร์ต เอ็ม เอส ซี ไอ หรือเป็นการปรับพอร์ตของพวกกองทุนซึ่งโดยปกติมันจะเกิดทุกๆไตรมาสนะครับก็คือพอจบไตรมาสอย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยนะครับผมเคยทำคลิปสั้นแต่มันดี อี พี สิบสาม นะครับก็ใครไม่เคยดูไปดูนะว่า เอ็ม เอส ซี ไอ คืออะไรเวลาปรับพอร์ตพวก เอ็ม เอส ซี ไอ หรือว่ากองทุนปรับพอร์ตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะปรับทุกๆสิ้นไตรมาสใช่ไหมแต่ว่า เอ็ม เอส ซี ไอ มันจะปรับพอร์ต หลังจบไตรมาสอีกประมาณเดือนครึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะปรับพอร์ตซึ่งการปรับพอร์ต เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยมันจะมีผลให้พวกกองทุนนะครับกองทุนไทยกองทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับมันต้องมีการโยกเงินออกจากหุ้นนะครับที่หลุดจาก เอ็ม เอส ซี ไอ หรือโยกเงินเข้าในหุ้นที่มันเพิ่งเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับไอ้ลักษณะแบบนี้มันจะทำให้หุ้นเปิดโดดขึ้นหรือโดดลงเพราะปริมาณ volume ของพวกกองทุนพวกนี้มันเยอะมากนะครับมันก็จะมีการโดดขึ้นโดดลงนั่นเองนะครับทีนี้ไอ้การโดดขึ้นโดดลงพวกนี้นะครับถามว่าเราจะ action กับมันยังไงเนี่ยนะครับแล้วแต่กลยุทธ์แล้วนะครับแต่ว่าถ้าถามเหตุผลว่าทำไมมันถึงโดดขึ้นโดดลงเพราะอะไรนะครับนี่คือเหตุผลสี่เหตุผลที่ผมทราบและเคยเจอนะครับกับตัวตัวเอง <laughs> นะครับก็คือจะบอกว่า สี่เหตุผลนี้คือสี่เหตุผลหลักนะครับส่วนเหตุผลอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันไหนไม่รู้บอกไม่รู้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าตอบคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่ไม่ซื้อขายในในวันที่มันแดนเป็นบวกอะแล้วอยู่ดีๆมันปิดปิดโดดลงมันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับถ้าถามในเคสนี้เคสเดียวเนี่ยผมก็จะบอกว่ามันอาจจะเกิดจากคนที่เป็นสาย day นะครับแล้วไม่อยากจ่ายเงินจริงนะครับใช้บัญชี cash T บวกสองเนี่ยนะครับเขาอาจจะต้องจำเป็นต้องขายมันก็เลยแบบเหมือนจำเป็นต้องขายมันก็เลยขาดทุนก็ต้องขาดทุนอ่ะไม่ไม่งั้นฉันต้องจ่ายเงินก้อนนะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุนี้หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุที่แบบเจ้าปิดกฎ นะครับก็คือเจ้าเป็นคนขายปิดกฎลงมานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นใหญ่นะครับมันโดดลงมาอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่านะครับเป็นลักษณะที่ปรับพอร์ตพอดีมันก็เลยโดดลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับหวังว่าพอจะเข้าใจไอเดียกันนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีประเด็นไหนที่เป็นคำถามสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของนะครับการเทรดหุ้นนะครับก็อย่าลืมนะครับมีความคันอย่าปล่อยไว้นะครับส่งมาให้ผมเกาให้ได้นะครับเพราะถ้าไม่มีใครคันผมก็ไม่รู้จะเกาอะไรเช่นกันนะครับวันอังคารหน้าเจอกันครับว่าผมจะมาเกาเรื่องอะไรสวัสดีครับ